หลังจากผ่านเกมกลางสัปดาห์หรือ UEFA Champions League โดยการบุกไปเอาชนะเยียลิสบอนอย่างเบนฟิก้าที่เอสตาเดลุยมา1-3ครับทำให้ทางหงแดงของพวกเรากุมความได้เปรียบที่จะทะลุเข้าสู่รอบเซมิไฟนอลไป 9-1 แล้ว อย่างไรก็ตามครับก่อนที่จะกลับมาเตะนัดที่ 2 ในแอนฟิลด์บ้านของลิเวอร์พูลทางหงแดงของพวกเราครับต้องกลับมาเตะในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นเกมลีกนัดที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้ครับพอในวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน เวลา 22:30 น.หรือ 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีคิวบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือเกมสำคัญที่ 2 ทีมหัวตารางต้องขับเคี่ยวเพื่อแย่ง 3 แต้มพอจากใครชนะเกมนี้ได้ครับก็แทบที่จะเป็นการตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไกลๆไปแล้วโดยที่ในปัจจุบันครับทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขานั้นรั้งอยู่ที่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนโดยแบ่งเป็นการชนะ 23 เสมอ 4 แพ้ 3 มี 73 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่ 2 แข่งไป 30 เกมเช่นกันแบ่งเป็นการชนะ 22 เสมอ 6 แพ้ 2 มี 72 คะแนนอย่างที่ได้เห็นครับว่าแต้มนั้นห่างกันแค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นนั่นจึงทำให้ในเกมนี้เป็นบิ๊กแมตช์ที่ไม่ควรพลาดเลยเลยครับและเช่นเคยว่าก่อนที่ Matchday ประจำสัปดาห์จะเริ่มต้นขึ้นทางช่อง Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นไปวิเคราะห์เจาะลึกรวมถึงคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามกันเอาเลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันระหว่างทั้งสองทีมในเกมล่าสุดกันก่อนเลยโดยแมตช์ล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันพวกเขานั้นเจอกันในรายการพรีเมียร์ลีกในวันที่ 3 ตุลาคมปี 2021 หรือปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-2 ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจากมาเน่ในนาทีที่ 59 ก่อนที่จะถูกซิตี้ตามตีเสมอจากฟิลโฟเดนครับต่อด้วยการที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์และประตูปิดท้ายในเกมนั้นก็ได้จากเควินเดอบรอยน์ในนาทีที่ 81 เอาละครับต่อมาเรามาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนสำหรับเรือใบสีฟ้าพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้1-0 และหากมองย้อนกลับไปในเกมลีกนัดก่อนๆครับพวกเขาก็เพิ่งบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ถึงเทอร์ฟมัวร์มา0-2 และรวมถึงการบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันถึงเซนต์แมรี่1-4 ทำให้ 3 เกมหลังสุดพวกเขานั้นกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหลังจากที่สะดุดเสมอทั้งเกม UCL แล้วก็เกมลีกครับส่วนในด้านความพร้อมของทีมก่อนที่จะพบกับลิเวอร์พูลในเกมนี้ทางด้านของแมนซิตี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานรูเบน ดิอาสแนวรับตัวหลักที่ยังคงได้รับอาการบาดเจ็บและไม่น่าจะหายทันในเกมวันอาทิตย์ส่วนในรายของคายวอลเกอร์ที่ได้พักในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกครับก็น่าจะได้กลับมาลงสนามในเกมนี้และก็ขยับทางด้านของเจ้าคันเซโลไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายและเลือกที่จะ drop ทางด้านของนาธานาเก้เป็นตัวสำรอง ซึ่งถ้าหากดูจากภาพรวมครับเป๊ปดูเหมือนจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการจัดตัวอะไรมาก ซึ่งปัญหาหลักๆอย่างเดียวของซิตี้ก็อย่างที่ได้กล่าวไปครับก็คือการไม่มีทางด้านของรูเบน ดิอาสเท่านั้นนั่นจึงคาดว่าแผนที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับจะจัดมาให้กับแมนซิตี้พบกับลิเวอร์พูลน่าจะมาในระบบเก่งระบบเดิมนั่นก็คือ 4-3-3 นำโดยผู้รักษาประตูชาวบราซิลอย่างเอเดซอน ส่วนแผงกองหลังหรือแนวรับ 4 คนครับประกอบไปด้วยทางด้านของแบ็คขวาคลายวอลเกอร์คู่เซนเตอร์ในเกมนี้เมื่อไม่มีดิอาสครับน่าจะเลือกใช้ทางด้านของจอห์นสโตนยืนประสานงานร่วมกับอาเมริกลาปอตส่วนแบ็คซ้ายยังคงเลือกใช้คนเดิมนั่นก็คือเจ้าคันเซโลขยับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์ตรงกลาง 3 คนจะประกอบไปด้วยทางด้านของเควินเดอบรอยกัปตันทีมยืนเป็นมิดฟิลด์ทางฝั่งขวาโดยมีโรดี้ครับยืนตรงกลางส่วนทางฝั่งซ้ายก็คืออิลคลายกุนโดกันส่วน 3 ตัวรุกในแดนหน้าก็คือ 3 ดาวเตะสัญชาติอังกฤษครับราฮีมสเตอร์ลิงฟิลโฟเดนและก็แจ็คกรีลิช เอาเลยครับและพอตัดภาพมายังทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันบ้างแน่นอนว่าในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่ได้กล่าวไปลิเวอร์พูลเพิ่งบุกไปชนะทางด้านของเบนฟิก้ามาได้1-3 ส่วนผลงานก่อนหน้านั้นก็แทบจะไม่มีการพลาดให้กับทีมใดเลยไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะวัตฟอร์ดในแอนฟิลด์มา2-0 บุกไปเอาชนะฟอเรสต์ในเกม FA คัพมาได้0-1 เอาชนะทั้งอาร์เซนอลและก็ไบรตันนอกบ้าน0-2 ด้วยสกอร์เดียวกันซึ่งหากพลาดก็มีแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับนั่นก็คือการแพ้อินเตอร์มิลานในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะทางหงแดงก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จส่วนในด้านความพร้อมของลิเวอร์พูลก่อนที่จะพบกับซิตี้ครับในเกมนี้ทางด้านของเยอร์เก้นคล็อปได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของฟาบินโญว่าเจ้าตัวนั้นได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณศีรษะเพียงเล็กน้อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหนักอะไรเพราะฟาบินโญสามารถลงสนามเป็นตัวจริงในคืนวันอาทิตย์นี้ได้และก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในทีมอะไรมากซึ่งน่าจะใช้ชุดเดิมในเกมที่พบกับเบนฟิก้าแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางตำแหน่งครับนั่นก็คือการเลือกใช้ทางด้านของโจเอลมาติปมายืนคู่กับเวอร์จิลฟานไดแทนที่ของโกนาเต้ส่วนตัวรุกก็มีให้คล็อปเลือกใช้มากมายครับและ11ตัวจริงที่คาดว่าเขาจะจัดลงสนามให้กับลิเวอร์พูลน่าจะมาในระบบเก่งระบบเดิมนั่นก็คือ 4-3-3 เช่นกันซึ่งจะนำโดยผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับ4คนและจากขวาไปซ้ายครับประกอบไปด้วยทางด้านของแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์ในเกมนี้ครับจะกลับมาใช้ทางด้านของโจเอลมาติปและเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวเนเธอร์แลนด์อย่างเวอร์จิลฟานไดค์ส่วนฟูลแบ็กทางฝั่งซ้ายก็เป็นทางด้านของแอนดี้โรเบร์ตสันคนเดิมสามมิดฟิลด์ตรงแดนกลางครับทางขวาเป็นทางด้านของนาบีเกอิตามิดฟิลด์ตัวรับเพียงแค่คนเดียวก็คือในรายของฟาบินโยและทางฝั่งขวาก็คือนักเตะสัญชาติสเปนอย่างเตียโกอัลคันทาราปิดท้ายด้วย3ตัวรุกในแดนหน้าครับในเกมนี้ทางด้านของคล็อปจะเลือกใช้ทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่ยืนตรงกลางและขนาดทางฝั่งซ้ายโดยปีกทีมชาติโคลอมเบียอย่างลุยส์ดิอาซ เอาละครับ แล้วเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไง โดยจากเว็บไซต์ WhoScored ครับ เว็บกีฬาชื่อดังระดับโลก พวกเขาได้มองว่าเกมนี้ทั้งคู่นั้นดูสูสีกันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอร์มการเล่นและศักยภาพของทีม และน่าจะกินกันไม่ลง นั่นจึงคาดว่าผลการแข่งขันแมนซิตี้ครับน่าจะเสมอกับลิเวอร์พูลไป2-2 แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถร่วมคอมเมนต์และพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยสำหรับวันนี้พวกเรา Liverpool Today ต้องลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ